เผ่า Bilgewater ก็จะเป็นเผ่าที่ unique อีกเผ่าหนึ่งเลยใน set 16 นะฮะ เผ่านี้จะมี shop เป็นของตัวเอง ซึ่งใน shop นี้สามารถซื้อตัวและไอเทมของ Bilgewater ได้ นอกจากนั้นเรายังซื้อ stat ที่สามารถทำให้เผ่า Bilgewater ของเราเก่งขึ้นได้ด้วย การที่เราจะซื้อของพวกนี้ได้เราจำเป็นที่จะต้องมีเหรียญที่ชื่อว่า Silver Serpent โดยเหรียญเนี้ยเราจะได้มาตอนเริ่ม turn หรือฆ่าศัตรูได้ตอนเราเปิด Bilgewater อยู่ ตอนฆ่าได้เราจะได้ 2 เหรียญ ส่วนตอนเริ่ม turn เราจะได้เหรียญตามจำนวนเผ่า Bilgewater ที่เราเปิดแล้ว หรือก็คือ 3 ได้ 15 5 ได้ 35 7 ได้ 65 แล้วก็ 10 ได้ 150 โดยเผ่านี้จะประกอบไปด้วย Illaoi Twisted Fate Gangplank Nautilus Miss Fortune ตามมาด้วยตัว Unlockable อย่าง Graves Fizz และ Tahm Kench โดยการที่จะ Unlock Graves นั้น คุณจะต้องใส่ไอเทม 2 ชิ้นหรือมากกว่าให้ Twisted Fate Fizz คือการลง Yordle หรือ Bilgewater 5 ตอนเลเวล 7 แล้วก็ Tahm Kench จะต้องใช้เหรียญ Silver Serpent อย่างน้อย 500 เหรียญในการ Unlock ก็ patch B หลังจากการปรับมาแล้วนะเผ่านี้ก็ยังเก่งอยู่นะครับ ยังติด meta อยู่เป็น S tier เลย ซึ่งใครอยากรู้ว่ามันเล่นยังไง สามารถมาดูที่ช่องผมได้นะครับ ผมทำคลิปไปให้แล้ว ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับ วันนี้ผมมีแค่นี้แหละ ไปแล้วครับ